PayPal USD Stablecoin ใหม่จาก PayPal คืออะไร เสี่ยงถูกฟ้องหรือไม่ วันนี้ฟังพร้อมกันนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Crypto Coffee ประจำเช้าวันอังคารที่ 8 สิงหาคมครับ อยู่กับผม แน็ก วรเมธ จันเสน Investment Consultant จากทาง Merkle Capital ครับ ผมเชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยน่าจะกำลังตื่นเต้นนะครับผมกับวันที่ 8 เดือน 8 อยู่นั่นเองนะครับผมซึ่งหากใครหลายๆคนเนี่ยยังหาแหล่งช้อปปิ้งหรือว่ายังหาสินค้าที่อยากจะซื้อเนี่ยไม่เจอนะผมก็อาจจะเข้ามาแวะดูในคริปโตเคอเรนซีได้นะครับผมแต่ว่าแน่นอนว่าผมก็ยังดีใจนะผมที่เรียกได้ว่าราคาตลาดเนี่ยยังไม่ได้เป็น flash sale ละกันนะครับผมยังคงยืนเหนือ 29,000 ดอลลาร์ต่อ 1 BTC ได้อยู่นะครับสำหรับราคาของ Bitcoin นั่นเองนะครับซึ่งโอเคแหละเมื่อวันที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่ามีข่าวใหญ่หนึ่งเรื่องนะผมในโลกของคริปโตเคอเรนซีนั่นก็คือการเปิดตัว Stablecoin จากทาง PayPal นะครับผมซึ่งเนื้อหาจะเป็นยังไง แล้วก็มีความน่าสนใจยังไงผมบอกเลยนะผมว่าคลิปนี้เนี่ยมีประโยชน์อย่างแน่นอนครับ เมื่อวานที่ผ่านมา PayPal บริษัททางการเงินยักษ์ใหญ่ของโลก ได้มีการเปิดตัว Stablecoin ขึ้นครับ ชื่อว่า PYUSD หรือว่า PayPal USD นั่นเองนะครับผม ซึ่ง Stablecoin นี้เนี่ยก็จะถูก back ด้วยเงินดอลลาร์แบบ 1 ต่อ 1 เลยนะครับผม แล้วก็จะถูกสร้างจากบริษัท Paxos ที่มีการสร้าง BUSD ให้กับ Binance ที่ผ่านมานั่นเองนะครับผม โดยทาง PYUSD หรือว่า PayPal USD เนี่ยจะเปิดให้ใช้งานกับลูกค้าในสหรัฐบางกลุ่มเท่านั้นนะครับผมที่ทางบริษัทเนี่ยมองเห็นนะบอกว่ามีคุณสมบัติเพียงพอแล้วก็เหมาะสมในการที่จะถือครอง Stablecoin PayPal USD นั่นเองนะครับผม ซึ่งผมขออนุญาตย้อนความที่มาของ PayPal USD กันนิดนึงนะครับผม จริงๆ PayPal เนี่ยมีแผนที่จะเริ่มทำ Stablecoin ตั้งแต่ช่วงปี 2020 แล้วครับ พร้อมกับช่วงที่เริ่มให้กับนักลงทุนเนี่ยเข้ามาซื้อขายแลกเปลี่ยนคริปโตเคอเรนซีได้นั่นเองนะครับผม แต่ว่าเนื่องจากว่าความชัดเจนทางด้านกฎหมายนะครับที่ยังเป็นปัญหาใหญ่สำหรับเรื่องนี้อยู่นะครับ อย่างล่าสุดเองเนี่ยทาง BUSD ที่ถูกสร้างโดย Paxos เช่นเดียวกันนะครับผม ก็ถูกกลตฟ้องเนื่องจากว่า BUSD เนี่ยถือว่าเป็นหลักทรัพย์ที่ไม่ได้จดทะเบียนนั่นเองนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยปัญหาก็ยังไม่ได้คลี่คลายเลยนะครับผมดังนั้นเนี่ย PayPal ก็เลยตั้งใจที่จะหยุดแผนการพัฒนา Stablecoin ชั่วคราวนั่นเองนะครับผมแล้วก็ได้มีการเปิดตัวระบบที่มีชื่อว่า Check Out with Crypto ขึ้นนะครับผมที่ทำให้การซื้อขายผ่านร้านค้าหลายร้านแห่งทั่วโลกนะครับผมสามารถชำระผ่านคริปโตเคอเรนซีได้บน PayPal นั่นเองนะครับผมรวมถึงปัจจุบันนี้เนี่ยก็มีการเปิดตัวนะครับผม PayPal Stablecoin ขึ้นนะครับยิ่งทำให้การใช้งานบนโลกดิจิทัลเนี่ยง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมเพราะว่าลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะซื้อขายผ่านระบบที่มีชื่อว่า Peer to Peer หรือว่า P2P ได้ด้วยนะครับผมหมายความว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยลูกค้าที่อยู่ภายใน PayPal Ecosystem เนี่ยสามารถที่จะส่งตัวของ PYUSD นะครับผมภายใน Ecosystem ได้แบบไม่เสียค่าธรรมเนียมเลยนะครับผมแล้วก็ยังสามารถที่จะนำไปชำระค่าใช้จ่ายนะผมบนร้านค้าต่างๆที่ร่วมรายการได้นะครับผมรวมถึงถ้าอยากจะออกจาก Ecosystem PayPal เนี่ยครับก็สามารถที่จะแลกเป็น Cryptocurrency ออกมาได้นะครับผมรวมไปถึงสามารถโอนตัวของ PYUSD ผ่าน Ethereum Chain ออกมาได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับ ซึ่งคุณแดน สกูแมน CEO ของ PayPal เนี่ยครับก็ได้มีการแถลงข่าวออกมานะครับว่าการที่จะก้าวเข้าสู่โลกของสินทรัพย์ดิจิทัลได้เนี่ยจะต้องมีเครื่องมือที่มั่นคงเป็นทั้งสกุลเงินดิจิทัลแล้วก็เชื่อมต่อกับสกุลเงิน fiat ต่างๆได้อย่างง่ายดายนั่นเองนะครับโดยความมุ่งมั่นของ PayPal เนี่ยก็คือการที่จะสร้างนวัตกรรมที่มีความรับผิดชอบต่อสังคม และก็ไม่ขัดต่อกฎระเบียบใดๆนั่นเองนะครับจากการแถลงข่าวของคุณแดนเนี่ยก็น่าสนใจมากๆนะครับผมว่าทาง PayPal เนี่ยอาจจะมั่นใจนะครับผมว่าทาง Stablecoin ของตนเองเนี่ยมีโอกาสที่จะไม่โดนฟ้องแบบ Stablecoin ของ Binance ที่ถูกสร้างจาก Paxos เช่นเดียวกันหรือไม่นะครับผมซึ่งแน่นอนเลยถ้าให้ผมเรียนตามตรงนะครับผมว่าพื้นฐานของ Stablecoin 2 ตัวนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่ามีพื้นฐานที่ใกล้เคียงกันบ้างแล้วกันนะครับผมมีความคล้ายคลึงกันเนื่องจากว่ามีบริษัทเป็นเจ้าของเช่นเดียวกันนะครับผมแล้วก็ back ด้วยเงินดอลลาร์แบบ1ต่อ1เช่นเดียวกันนะครับผมรวมไปถึงสร้างจาก Paxos เหมือนกันอีกนะครับผมซึ่งในอนาคตเนี่ยก็มีโอกาสแล้วกันนะครับผมที่ว่าทางตัวของ PYUSD เนี่ยจะถูกฟ้องจากกลตสหรัฐได้นั่นเองนะครับผมแต่ว่าตรงนี้เนี่ยก็ไม่มีใครทราบแล้วกันนะครับผมว่าในอนาคตจะเป็นเช่นไรนะครับซึ่งณปัจจุบันนี้เนี่ย BUSD นะครับผมที่ถูกฟ้องอยู่เนี่ยก็ยังไม่คลี่คลายคดียังไม่จบด้วยซ้ำนะครับผมซึ่งในอนาคตเนี่ย PYUSD อาจจะไม่ถูกฟ้องก็เป็นได้นะครับผมแต่ว่าประเด็นนี้เนี่ยก็ทำให้เห็นได้นะครับผมว่าในโลกของคริปโตเคอเรนซีเนี่ยกำลังขยายตัวอย่างต่อเนื่องนะครับผมอาจจะช้าบ้างเร็วบ้างนะครับแต่ว่าบริษัทรายใหญ่นะครับผมของโลกเนี่ยก็สามารถที่จะขับเคลื่อนนะครับผมขยับเข้ามาในโลกของคริปโตเคอเรนซีเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนนะครับผมแล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็ทำให้เห็นได้นะผมว่าในอนาคตเนี่ยโอกาสของคริปโตเคอเรนซีเนี่ยถือว่ายังเปิดกว้างอยู่นะครับผมใครที่เข้ามาฟังรายการ Crypto Coffee ณปัจจุบันนี้เนี่ยก็ยังถือว่านักลงทุนอย่างท่านๆเนี่ยก็ยังเรียกได้ว่ายังเป็นกลุ่มที่ค่อนข้าง early มากๆนะครับผมแล้วก็ตัวผมเองเนี่ยก็พยายามที่จะนำข้อมูล early เหล่านี้เนี่ยมาเผยแพร่ให้เพิ่มความรู้นะครับผมแล้วก็นำไปประยุกต์ใช้กับการลงทุนได้อย่างดีนั่นเองนะครับผมซึ่งประเด็นนี้เนี่ยจะเป็นยังไงต่อไปเนี่ยติดตาม Crypto Coffee ไว้ไม่พลาดแน่นอนนะครับ ก็จบไปแล้วกับ Crypto Coffee วันนี้นะครับก็หวังว่าข้อมูลที่ผมและทีมงานเตรียมมาให้เนี่ยจะเป็นข้อมูลที่ดี และก็มีประโยชน์แก่นักลงทุนทุกท่านนะครับก็หวังว่าวันนี้เนี่ยจะได้ข้อมูลไปไม่มากก็น้อยแล้วกันนะครับโอเคใครที่ชื่นชอบคลิปดีๆรายการดีๆแบบนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปเป็นกำลังใจให้ผมนะครับก็อยากจะขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาพูดคุยกันมากๆเลยนะครับผมก็แน่นอนว่าผมอ่านทุกคอมเมนต์ไม่คลาดสายตาอย่างแน่นอนนะครับผมก็ถือว่าขอบคุณจริงๆขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็สำหรับใครที่อยากติดตาม Crypto Coffee นะครับก็ติดตามได้เลยทุกเช้าวันอังคารแล้วก็วันพฤหัสที่ YouTube Cryptomind Group นะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยผมขออนุญาตลาไปก่อนขอให้ทุกท่านมีความสุขในโลกของคริปโตเคอเรนซีแล้วก็ 8.8 Shopping Day นะครับผมแน็กวรเมธ จันเสนสวัสดีครับ